ช่วงปลายปีอย่างที่บอกไปว่าเราก็อาจจะเห็น Santa Rally ได้นะคะก็แต่เราก็คิดว่าอาจจะมีช่วงที่ตลาดผันผวนได้ในระยะสั้น ซึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราทยอยสะสมได้สำหรับหุ้นที่ มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี แล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีในปีหน้านะคะ ซึ่งแต่อย่างไรเราก็ต้องยอมรับว่าปีหน้าค่ะด้วย valuation ของหลาย ๆ ตลาดที่มันปรับตัวขึ้นมาอยู่แถวๆค่าเฉลี่ย แล้วก็หลาย ๆ ตลาดเนี่ยจะอยู่เหนือค่าเฉลี่ยไปแล้วนะคะ ก็ valuation เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างตึงๆ ก็อาจจะทำให้เราอาจจะไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนของตลาดหุ้นได้เหมือนกับในปี สองพันยี่สิบห้า ปีปีนี้นะคะ
ครับ
ที่ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นหลาย ๆ ตลาดปรับตัวเป็นระดับ double digit ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลาย ๆ ตลาด ซึ่งปีหน้าเองเนี่ยด้วย valuation แบบนี้เราคิดว่าการจะปรับตัวขึ้นของตลาดเนี่ยอาจจะต้องมาจากกำไรเป็นหลักนะคะการปรับตัวขึ้นของกำไร ซึ่งถ้าเรามองไปอะค่ะตลาดที่เราคิดว่า มีแนวโน้มที่กำไรจะโดดเด่นก็ยังคงเป็นสหรัฐนะคะหุ้นสหรัฐที่เราคิดว่าในธีมของ เอ ไอ เองเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็นธีมที่ขับเคลื่อนตัวตลาดหุ้นสหรัฐได้ต่อไป แต่ว่าก็ต้องอาจจะเตือนนักลงทุนนิดหนึ่งนะคะว่าแม้ว่าเราจะชอบในส่วนของหุ้นเทคสหรัฐ แต่เราก็อาจจะอยากให้นักลงทุนมีการกระจายออกไปนอกเหนือจากสหรัฐด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่ม เอ ไอ อะค่ะจริงๆแล้วถ้าเราหันกลับมามองในฝั่งเอเชียทางฝั่งทางเอเชียบ้างนะคะ จริงๆหลายๆตลาดก็มีความน่าสนใจอย่างเช่นจีนนะคะ เกาหลีญี่ปุ่น ไต้หวัน จริงๆประเทศเหล่านี้ค่ะก็ในธีม เอ ไอ เองเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ ทางกำไรเองเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตได้ดี valuation นะคะ ถ้าอย่างเช่นหุ้นเทคจีนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราดู valuation เทียบกันตรงๆเลยเนี่ยจริงๆก็ถูกกว่ากลุ่มพวกเจ็ดนางฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นักลงทุนเองเนี่ยมีการกระจายมาทางฝั่งเอเชียบ้าง ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ทางฝั่งของหุ้นเทคสหรัฐอย่างเดียวนะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากหุ้นเทคเราก็อยากจะให้มองกลุ่มอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าถามว่าหุ้นเทคสหรัฐเองเนี่ยแนวโน้มเติบโตการเติบโตของกำไรมันยังดีอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่า ก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าสมมติว่า กำไรมันดีมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดว่ามีวันไหนที่เหมือนกำไรมันเริ่ม ผิดไปจากที่นักลงทุนคาดไว้นะคะ เพราะว่าที่เราจะเห็นในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าหลาย ๆ ตัวของเจ็ดนางฟ้าจะทำได้ดีมาก ๆ เนี่ย แต่ตลาดมีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงนะคะ การที่โอกาสที่ตลาดจะปรับฐานเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้นักลงทุนกระจายการลงทุนนอกเหนือจากหุ้นเทคสหรัฐ แล้วก็หุ้นเทคเอเชียเนี่ยไปในยังตลาดอื่น ๆ ที่เป็นในส่วนของนอกเหนือจากกลุ่มเทค อย่างเช่นพวกตลาดหุ้นอินเดีย
ครับ
ตลาดหุ้นเวียดนามที่แล้วก็ยุโรปที่ตลาดกลุ่มนี้จะเป็นตลาดที่หุ้นจะเป็นสไตล์หุ้น domestic หุ้น value นะคะที่เน้นเรื่องของ domestic demand